นะครับ เราก็จะไปนะครับทริปนี้นะพี่น้องเป็นทริปนะครับ จูดตอนะครับ ไปเอาตอ นะครับ จะไปเอาต่อนะครับ
แล้วบ่
พี่น้องตามผมมาเลยครับ
ตามมาก็ตามมาบ่ได้แล้ว ติดตามรับชม ตัดต่อจังไง
ครับผมนะครับพาพี่น้องนะครับเมื่อนี้มาจูดต่อพี่น้อง นะครับ เป็นทริปนะครับจูดต่อ ตามผมมาพี่น้อง ละหาย ไปสิเห็นไม้โกกไม้ซักกันละซักไว้ข้างกงยางน่ะเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเลย เลี้ยวขวาเข้าไป หันละย่างไปหันละ อย่าบอกนะว่าแค่เจ้าเอาแล้วนะ <laughs> มาแล้วเขาเอาน่ะห้าเลยได้หุ้ยหุ้ยหุ้ย โอ้ โอ้ ยาไม่พอได้ฟันไว้วะ ว้า
อยู่ไส
ไปเลี้ยวขวา มองโพ้นมองโพ้น โอ้ย เขาเมียนก่อนซะเนาะเนาะ นอกเนาะ พี่นี่เนี่ย อมนะอมนะ
อุ้มนี่
เออ นะครับ ตามมาพี่น้อง
ห้อย เรียบร้อย
เฮ้อ
จะมีห้อยบ่ต้องกรุง
ยัง
อ๋อ
เด้
โอ้ยหางมันใหญ่ขนาดนี้
บ่ใหญ่บ่ใหญ่ ยังอยู่
เอามาไหมไฟแช็ก
นะครับห้างต่อพี่น้องโอ้ยห้างบ่ใหญ่ปานใด ต่อมา นะครับใส่น้ำมันเบนซินนะครับจักน้อยพอเป็นเสือพี่น้อง
ใช้บ่นี่ไฟแช็ก
ไฟแช็ก
ห่วย
ต้อมต้อมต้อม ไฟแช็กมา
ฮะ เอา
มาต้อม
บอกให้ถือมาถือมา
เฮ้อ
เอา
ก็มึงก็บอกบักต้อม
เอ้ยก็บอกเจ้าของว่าสิแกะหัวออก
จับเจือจับเจือมีลูกห้าอีก มีมุกอีก
เร็วเร็วยุ่งไร
ครับ
เพราะว่าที่นี่อยู่ห่าง
มีเลาะนี่นะ
จากนี้เห็นมีพวกนั้นว่า หาต่ออยู่ไกล จอดรถอยู่มันเรามองที่พ่อจอดว่าพุ่งหาตัว
เออ
เขาก็สินำแม่นี่มาคือกัน
เขานำแต่เขาบ่เห็น
เอาน้ำมันใส่ระบบ
แล้ว
ไปห้องไหน
โอ้น้องพี่น้องคนน่ะ
ไข่
ถึงบ่
วัดมึงดู
การ บ่ถึงอยู่นี่หนัก
เนี่ย
เห็นบ่
ถึงบ่หายถึงบ่พอต่อบ่
ตาย
พอต่อไม่บ่
แต่เอา กำบตัดต่อ
ตัดต่อหัก หักไหม
เอาไปเอาทางฟันต่อ คนด่าคนเลยเสียบเขานะ ไปอัดมาให้เลย
อายุผ่ามานำ อยู่ซอกเลยสิก็ต้องเห็นมันเนาะ มันดิ่งมาผีเลยไง
มันโกนอยู่บ่คน
โอ้ไม้มาว่านเนาะพอจับเหยื่อมันหันมาผีเลย
บ่อีกตัวนึงไปพุ่นหมกปลามึงต้องใช้ยุดจอดนั่น
โอ้ยที่ อยู่รอให้หน้า
หมกปลาให้หน้านะปลา
ที่อยู่รอให้หน้า
ที่เบิ่งเป็นมัน
มันสิบ่อยู่ไกลกันปานใดนะ
ผมตอมาขึ้นตอบ้านนี่ ไปพุ่นไหม
หักกันแล้ว โอ้ยแต่ดอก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 
โอ้
ก็บอก
เป็นหน่วยบ่น้อง
โง่ยนี่โอ้ย
มันเป็นปวกนะ
ดามเอาหน้าต้อม
ตามมาว่า
มัดตรงที่นะเออ
ถึงบ่แล้วนั่นซ้ำนั่น
เออให้มันถึงเลย มัดเลยบ่ถึงเพื่อไว้นะเพื่อไว้นะ
มันที่ดังไปที่ทุกที่กัน
เพื่อไว้สักอันสินะสักแขนนะ
เอาตรงนี้ก็ได้
เออ
ไป ตัดเอาอันใหม่เป็นหยัง
ขอไฟหมดแล้วตัดออกมา
หมดแล้วนี่ต้นน้ำมัน
เสียบได้เยอะเลย
ต้นติ้วนี่ก็ถึงนี่นะ
ไม่นั่นปะ เสียบเอามี
แต่ว่าสังเกตเบิ่งเด้อ ส่วนมากหาย ตัวมันจะอยู่ไกลคนได้เห็นบ่เถียงนาน มันจะอยู่ไกลเถียงคน
นี่นะต้นติ้วนี่ก็ถึงนี่
เออนี่เอาต้นติ้วต้นเดียวนี่เลยต้อมต้อมต้อม
บ่ได้อยู่บ่ได้ ขั้นขาดพดอันพดมันนะ
ฮะ การพุทธโอ้เขียนไหม
แนวมา
ข้างต่อนะครับถือว่าเป็นอาหารชั้นสูงพี่น้อง หากินยากครับซุมื้อเนี่ย เพราะส่วนมากกับพวกปลาจะถูกทำลายนะครับ
ไป
ราคาในตลาดกิโลหนึ่งประมาณ200บ่
ปวด
เฮ้อหรือโลเป็นพันไทย
ครับ
กิโล
กิโลหนึ่งโลหนึ่งกับ10 ขีด
เออ
มันเป็นพันหมดคิด ขีดละ10บ่
บ่แล้ว โลละ200ละมั้ง
ขีดละ100
หัวอยู่โล400นะครับ
400บ่
อุ้ยโล200มาทำแจกมันก็บ่แม่นนะครับ
โอ้โลละ200กูซื้อแล้ว โลละเป็นพัน
ขีดละ40 บาท
อันเขาขายเนี่ยเขาบ่เฮ็ดเป็นขีดซ้ำแม่นบ่ใส่ใบตองน่ะ ยุบพ่อเนาะ
หมอใหม่กัดขากัดข้าง โอ้โหลืมไปถือผ่าไง
จับไปเห็นไหมมันว่ากัน
เห็นว่า
พออยู่บ่
คือเขาก็
แต่ก็บ่แห้งจริง
ปากมันดูซื่อๆครับ เป็นตลอด เมื่อยแล้วผู้จูด
โอ้แต่ว่าไปแต่ฮัก หน่อยกว่านี้ ก็ไม่ไฟอยู่บนนี้แต่ว่า
ไม้ตัดกบปิวนะ
อ๋อแม่กล่อง
เอาต้นนี้จนได้เห็นบ่ เอาต้นนี้จนได้
โอ้ยโมเมนตอ
เฮ้อ
โมเมนตอ
เป็นหยัง
ต่อนอนเว้น
แม่นบ่
เออ
เอามันต่อกันต่อให้เขา
ไอ้ ต่อนอนเว้นนี่
เออ
ทางเอาหลุดแล้ว
เว้ยมัน
เห็นบ่
ฮะ
เอาให้ทางนั้น
มันออกมาเลยเด้นั่น
ออกมาอยู่
มันบ่ถึงอีกแล้ว
เอาเดี๋ยว ให้ทางกัน
เด้ โมเมนตอนยังเกาะโมเมนตอหัวเสือนี่
เออโตเสือมันในไล่
บ่แล้วไง
ตัวแดงจริงๆ
เออ
ตอนนั้นรุ่นนั่นแหละ ที่ผมจุดเหมือนน่ะ
ข้างมากกะสามฐานน้อยๆ แกงเนื้อสู แกงหรือหมกก็ได้
ตัวตอนน้ำที่ใส่
โอ้ห้างใหญ่ๆเนาะ ห้างวางกัน สักหาฐานเนี่ยนะ
โอ้ตะกี้ ทำ อู้น้ำ
ตะกี้มันหลายอีหลีแต่ก่อนนะมีแต่ห้างใหญ่ๆ ซุมื้อนี่ หรือแม่มันน้อยเขาจูดเนาะมันตายเนาะ
ว้าย
ตายก่อนมันสิมา จับคู่ผสมพันธุ์ก็สิออกลูกออกหยังมันเลยสั่งหั่งซ่า
ร้านจูดแสลงมาแม่มันจะเข้าห้างเบิดผัดวะ
ตายเบิด
มันแหงเรียบร้อยแล้ว
กองยุนพูนเนาะ
อืม
ก็เสียดายเลยตะกี้จูดทำลายมัน ไปมองได้เขาเอานี่แม่มันกองเอเล่เลยแหละ
อยู่กับเว้นกับพอลงเรือเมียหากินไม่ไปนะ
ตัดใหม่พี่น้อง นะครับ ตัดใหม่เห็ด ไม่สาวจูดนะครับ นี่คือวิถีชีวิตนะครับการทำมาหากิน นะครับ ของอีสานบ้านเฮานะครับพี่น้อง
หาอยู่หากิน
ก็จะคิดว่าเป็นการนะครับ
ทำมาหากิน
ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือว่าดราม่านะครับ
คิดบอกเขียดแล้ว
อันนี้ถือว่าเป็นวิถีชีวิตอาหารของอีสาน
นะป่ะ
เป็นอาหารชั้นสูงนะครับรองจากไข่มดแดง
ดูจีบ่
นะ
ดูจีบ่
ทางเอาแล้ว
เอากันทางไงทาง
แม่นบ่หาย ผมเคยเอาได้ต่อนี่นะกูมีแต่จูดเด้
อีกนะ
นะครับ
เพื่อยังไง
ทางเอาพี่น้อง แม่นบ่ละหายบ่จูดนะ กูว่าจูดแล้วบักกงไม่ลงมาเอานะ
จุดทางมันก็ลงอยู่
อันนี้มันสิมุนนี่เนี่ย ฐานมันแล้วสิมุนเบิดนั่น
ทางเราจะงามกัน
เฮ้อ
ก็ไปจุดพอ
มันสิมุนปึ๊บ โอ้นะครับตกเลยครับตกแล้ว แม่บินว่อนเลยครับ
แม่ตอดหูตัวผู้ตอดตา
ขายมันจะเบา ครับโอ้โห
แก้เคล็ดแก้เคล็ด
สุดยอดสุดยอด นะครับนั่งเขาไก่บ่ได้พี่น้องแต่ว่าตกแล้วครับ
ร่นแล้วแม่นว่าย
ล้นแล้วล้นแล้ว
เบิดถาดเล่นบ่
เออ
เบิดแล้วเนาะ
เออนิดหน่อยนึง
น้อยห่างต่อน้องเล่น
ได้เยอะเหมือนได้หลาย น้อยกว่านี้เยอะคุณจุดนะ
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกห้างหนึ่ง ที่เขาว่าสงสัยว่าแม่นนะ ก็ประมาณซ้ำนี่แหละ
ตอนนี้อยู่มันตอนมันตอน
ไปเบิ่งก่อนให้มาขายเบิ่งน้ำ หลายตาหลายตา แต่ว่าต่อนี่ดีอย่างหนึ่งนะ เวลาสุกตกลงมันขึ้นค้อนเบิดหาย มันจะบินขึ้นเทิงเบิด มันบ่ลงมาในห้างนะ โอ้ยลูกขาวจันพาเลยในดินน่ะ
งั้นบ่
เออโอ้เสียดายนะ
ได้ละบัด
เก็บเอาไว้ได้พุ่น อยู่ในเงาพุ่น
มองได้ห้างมันตก
เนี่ยในเงาเลยนะ ขอเบิ่งดูเนาะ นี่แม่อยู่เด้อบ่หลายดอกขึ้นไปเกือบเบิดแล้ว นั่นไหน เบิ่งดู นี่ จักฐาน 3-4 ฐาน โอ้หลายอยู่เติบอยู่
ได้แล้ว
เบิดหลานมา
ทำนี่แล้ว
โอ้ นะครับเทิงห้างนะครับแม่มัน อันนี้คือเป็นการนะครับเอาแบบ อนุรักษ์นะครับพ่อขา
ย่างออกไปทั้งคนนะครับผมจะพาเบิ่งห้างเพราะว่า แม่บินไปทั้งคนนะ
ทางไหน
ผมออกทั้งคนละ
ไปหายไปเบิ่งห้างหนึ่งหาย ไปพายเบิ่งห้างหนึ่งก่อน
เดี๋ยว ไม่สาว มันเว้น คำมันอยู่ต่ำเอากระสอบซุปเอาลวด ตอนนี้เปิดออกมาแม่มันก็ตอดแต่ของ
ไปจากฐาน 3-4 ฐาน
เอาอันยังก็ เอากระสอบซุปเอาแล้วกับย่ำมาทาย่ำสิเอาได้ป่ะเนี่ยเปิดกระสอบมาแม่มันตอด
นี่นะครับต่อ เขาคือว่ามันนอนเว้น
เออ
คือว่ามันนอนเว้น
มันก็บ่มันยังกับเว้นมันบ่ออกเนาะ
อันซุ่มหากินบ่แม่นห้างนี้สั่น
เออ
แม่นบ่
พอปิดห้างแล้ว
เออสลับพิษห้างนั่นน่ะ
อันนั้นมันตอน หัวเสือสุมัน
แต่มันดิ่งไปนี่วานก็ดิ่งดิ่งกูเลย
เรื่องดำเรื่องดำ
ต้อมมันไปทางมึงได้ต้อมอ่ะ
โมแมนคำแมนคำแมนอันนี้ละ
เนาะ แม่นมีแล้ว ต้อมมันตาดีกว่าเฮาอยู่
แวมแวม
ตาเด็กน้อย ได้แล้วพี่น้องห้างน้อยๆหนึ่งนะครับ ประมาณ3 ถาด ก็สิได้อยู่ดอกคำแม่นแกงกะ พออิ่ม
โอนโตอย่างเงี้ยไม่เนาะ
เอาต้นอยู่นี่บ่ ดอนหน้ามึงก็จะมีอยู่ในหายกูว่ะ
ตอนกลางมันก็ติด